ตาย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  มีคนตายใช่ใช่มีตายตายอยู่ตายตายไปแล้ว
I'm reloading.
บันไดขาวบันไดขาวจะขึ้นมาบันไดขาวจะขึ้นมา
อ่า
บันไดขาว เดี๋ยวต่อการออกไปครับมันมีกล้องเหรอมีกล้องอยู่ฝากไว้ก่อน
One op 4 remaining.
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างนะ
ใช่ไหมใช่ไหมเป็นกล่องปะเป็นนี้ปะ
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
เนี่ยเบเกอรี่ไอ้นี่เบเกอรี่เข้าไม่ได้
คาเฟ่
มีกล้อง
บุ๊
Pushing, pushing, pushing. Long, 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 push. Behind you, Tom, behind you.
Reloading.
4 last operator standing.
In. More room. Cut, cut.
จะมองห้องแล้ว
Friendly last
Low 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 one shot one shot.
จะ
ตัวละ
Victorious. Hostiles eliminated.
กำลังเจาะรู
Nice call nice call.
I got you.
ไม่มีใครเจาะเลย
ได้กันแหละ
มีเอลนีไฟฟ้าเกิด
ไฟฟ้ากับไอ้
แบนดิตแบนดิตแบนดิต
You have located a bomb.
โอ้มันออกกับยิง
อ่ะ
มึงออกมายิงว่ะมึงออกมายิงตรงคาเฟ่เบเกอรี่เบเกอรี่
เจ็บเจ็บลิเชียนเจ็บ
เดี๋ยวนะ เสียงที่โฟไหนอยู่ไหนเสียงที่โฟตรงไหนวะหาไม่เจอ
เต้นเด็กเบเกอรี่
ดีเซนหนึ่ง
โอ้ชั้นสามมาได้ถึงชั้นสามเลย
ใช่ใช่มันสามเป็นโง่
โอ้ไม่ลงเลยนะเนี่ย
ตายตัว อ่า
มันจะขาวเข้า
อ่า
เอาบันไดขาเข้า
ใช่
ฝั่งมาสี่อ่ะ
And it's set to blow.
มันเล่นโดน เราเดินไปก่อน
Reloading. Cover me.
เจโร่มีเจโร่มีเจโร่
เฮ้ยเหยียบ
วางลงเข็ม
เหยียบบันไดขาว
ตาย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 
ตายตาย
สวย
พี่ล็อกตายแล้ว
เฮ้ยสามผมคนหนึ่ง
เฮ้ยนิวแฮดนิวแฮด
สวย
เฮ้ยบนนิวแฮดบนนิวแฮด
อยู่แฮนนะ
ตัวสุดท้ายอยู่แฮดเหรอ
ใช่ใช่ยังอยู่ข้างบนโยนแฮดไอ้ยมันโยนแฟดจากเนี่ยบนแฮดแดงสวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โดนได้ไงวะ เกือบหมดแม็กเฮียล่อไปเกือบหมดแม็กไม่โดนหัวฮัลโหล
เสาเหลืองอ่ะฟินเรือฟินเรืออยู่เสาเหลือง
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เราไปเข้า yellow นะ
เออเดี๋ยวผมอยู่คนนี้คนเดียวโอเค
โอ้ขับการแถบ
ไอ้เฟลเลียตาย
ไปไหม
แต่ก็ได้นะพี่
เอาก็เดี๋ยวจองให้เดี๋ยวจองให้
ไม่มีอะไรกันเลยไฟฟ้า
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ยังอยู่เลยนะอะไรอะไรของมึง
อ๋อมีคนออก
ออกนะออกล็อบบี้มา
โน่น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 
กันเจ๋งกันเจ๋งอ่ะมันจะออกมาป่ะเกิดมันโยนแล้วหนึ่งโยนระเบิดหนึ่ง
ดูสไปล่ออยู่
ลูกตายลูกตายลูกตาย
ไปล่อตายแล้ว
ใช่ผมก็ลืมปลาไอ้นั่นเช็คไปเลย
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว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 
เข้ามาแล้ว
สวยไม่เดี๋ยวน่าจะปลา Impact เช็คก่อนเดี๋ยวดูมันไดเยลโล่
15 seconds.
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะผมปลาไว้เอง
Op 4 last operator.
กตีตรงไหนอะ
Op 4 located a bomb. Protect it.
มาโดนเข้ามาโดนเข้ามามาโดนเข้ามา
นี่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 
เฮ้ยอ๋อ